อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟังโก้นะครับนักรบน้ำแข็งนะครับบทบาทนักแท้งนะครับพิเศษ ปะทะนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ แปด พลังโจมตีอยู่ที่ หก ผลจากทักษะอยู่ที่ ห้า และความยากอยู่ที่ หก นะครับซึ่งฟังโก้เนี่ยตอนนี้มี skin เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น พ่อค้าเนื้อแดนเถื่อนนะครับก็ถืออีโต้ข้างหนึ่งถือเคียวข้างหนึ่งนะครับนี่เลือดนี่สาดกระจายกันเต็มตัวเลยครับมาดูที่ทักษะติดตัวของฟังโก้นะครับพลังป่าเถื่อนนะครับเมื่อออกจากการต่อสู้นะครับฮีโร่เนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วฟื้นฟู เอช พี นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดนะครับมาดู skill ที่หนึ่งนะครับตะขอเหล็กนะครับเป็นการยิงตะขอนะครับเพื่อไปเกี่ยวศัตรูมานะครับ คุกเข่าอยู่ตรงหน้าฟังโก้นะครับสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบ damage บวกโจมตีกายภาพนะครับมาดู skill ที่สองนะครับคลื่นความโกรธนะครับปล่อยระเบิดความโกรธนะครับขู่ศัตรู ทำให้ศัตรูเนี่ยโดยรอบๆเนี่ยครับโดนได้รับความเสียหายนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า damage บวกโจมตีกายภาพนะครับและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ มาดูที่ ulti ของฟังโก้นะครับสังหารหมู่นะครับ ปราบศัตรูด้วยการสับต่อเนื่องนะครับหกครั้งนะครับแฮกในแถวนะครับการสับทำลาย หกสิบ แต้ม damage บวกโจมตีกายภาพนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เกียร์ของฟังโก้ที่เราจะเล่นกันนะครับ กดเข้ามาที่เกียร์เลยครับ เกียร์อ่าเกียร์ของฟังโก้นะครับเราจะเน้น cooldown ครับเราก็จะลดอ่าใช้รองเท้าเวทมนต์นะครับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำแข็งครอบงำเนี่ยลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Oracle นะครับลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์นี้นะครับจะลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ออกเกาะกำแพงหารเพื่อช่วยทีมนะครับ เพิ่ม buff นะครับในการโจมตีแล้วก็ buff ในการป้องป้องกันให้กับทีมนะครับแล้วก็ กษัตริย์กระหายเลือดนะครับเพิ่มมีเลือดไว้แทงนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นใจเหล็กนะครับกษัตริย์กระหายเลือดเนี่ยข้อดีของกษัตริย์กระหายเลือดก็คือเวลาเราฆ่าหรือช่วยฆ่าศัตรูเราก็จะได้เลือดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกียร์เนี้ยนะครับ เน้นลด cooldown แล้วก็เน้นฟื้นฟูนะครับเพราะว่า item สี่อันหลังเนี่ยเน้นฟื้นฟูเลือดนะครับอย่างเช่น Oracle เนี่ยฟื้นฟู เอช พี สามสิบห้านะครับตัวนี้ สี่สิบห้า ก็เป็น แปดสิบ แล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะครับก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ item ชิ้นสุดท้ายเพิ่มอีก สามสิบห้า ครับเป็นการฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมให้ดูกันนะครับ อ่ะเราก็เลือกที่ฟังโก้เลยครับ โอ้ฟังโก้ฟังโก้นะครับ ถอด skin ดีกว่าครับอยากเล่นตัวเวอร์ชั่นแรกนะครับนี่ครับที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับสำหรับฟังโก้นะครับ ฟังโก้นะครับเราก็จะใช้นี่ครับสั่นไหวนะครับเซต emblem เนี่ยเราเล่นแท้งเลยครับเพราะว่าเราก็เน้นมาทางสายแท้งอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นกายภาพแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเซต emblem tank เลยเนี่ยก็จะมีฟื้นฟูบวก ห้าจุดหก นะครับแล้วเกียร์ของเราที่ออกมาเนี่ยก็เน้นฟื้นฟูนะครับอย่างเช่น Oracle ฟื้นฟู สามสิบห้า นะครับ กษัตริย์กระหายเลือด เจ็ดสิบห้า นะครับเกาะกำแพงหาร สี่สิบห้า แล้วก็ใจเหล็กอีก สามสิบห้า นะครับฟื้นเลือดรัวๆครับ แล้ว skill ติดตัวของฟังโก้อย่างที่รู้ๆนะครับข้อดีของฟังโก้เลยเมื่อวิ่งหันหลังให้กับศัตรูเนี่ยจะเพิ่ม speed ความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ regen เลือด ศูนย์จุดห้า นะครับยิ่งหลอดเลือดเราเยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่ง regen เลือดเร็วขึ้นนะครับ ฟังโก้นะครับข้อดีนะครับก็คือการกระชากศัตรูมาให้เพื่อนฆ่านะครับ โดยที่ไม่ต้องวิ่งตามกันเลยทีเดียวครับกระชากกลับมาให้เพื่อนลุมนะครับหรือว่า จะวิ่งเข้าไปเป็นแท้งนะครับหรือก็ ไปล็อกศัตรูนะครับโดยการใช้ ulti ตีไว้นะครับ ข้อเสียของฟังโก้เหรอครับ ข้อเสียของฟังโก้ก็น่าจะเป็นที่เป็นแท้งที่ จะบอกว่าเป็นแท้งแนวหลังอ่ะ เออเพราะว่าต้องอยู่อยู่กับเพื่อนนะครับไม่ได้ไปอยู่ข้างหน้านะครับน้อยมากครับที่ฟังโก้จะไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วกระชากนะครับ สังเกตได้ครับเวลาเราเล่นเกมเจอเพื่อนเล่นฟังโก้ส่วนมากเขาก็จะยืนติดป้อมเพื่อกระชากศัตรูครับรอจังหวะกระชากอย่างเดียวครับ ต้องบอกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นเราเล่นฟังโก้เนี่ยก็จะขยงขยงนิดนึงครับเพราะว่ากลัวลากเข้ามาในป้อมหรือหลายๆแบบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้วิชากระโดดเข้าไปครับ ขโมยรูน เขาไม่มาเก็บรูนนะครับเราก็ลงไปฟาร์ม creep ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาขโมยเขาเอาครับ มีรูบี้ครับนี่ครับกระชากมาเลยครับดึงกลับมาแล้วก็ตีครับตีครับ เอาตะขอเกี่ยวกลับมาแล้วเอาค้อนตีหัวนะครับ ก็ฟังโก้ก็จะเน้นอ่า item ลด cooldown นะครับเพื่อที่จะใช้ skill หนึ่งได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ patch เนี้ยครับเขาปรับ skill ฟังโก้ให้แรงขึ้นนะครับทั้ง skill หนึ่งทั้ง skill สองเลยครับ ความแรงพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ บามอนเข้าไปปั่นครับ นี่ครับกระชากมาครับติดด้วยครับทุบเข้าไปหนึ่งทีครับ บามอนปั่นครับเหมือนอีกตัวหนึ่งจะไปเอา rune ครับรูบี้ครับนี่ครับรูบี้ครับรูบี้ครับเราเข้าไปแย่ง creep เขาครับ ได้รองเท้าลด cooldown มาแล้วครับโอ้กดอัพผิดนะครับต้องอัพ skill หนึ่งนำนะครับ กระชากกลับมาครับ ทุบเข้าไปครับบามอนปั่นนี่ครับวิ่งไล่ตีเลยครับ ทุบเข้าไปครับ โอ้โหโดนปั่นเข้าไปในป้อมครับเกือบตายอยู่เหมือนกัน ดึงไม่ติดนะครับ ทุบเข้าไปครับบามอนปั่นครับไซคอบไซคอบจะรอดไหมไซคอบ บามอนได้มาครับ มอสคาร์ฟนี่ มาตีเอา rune รัวๆครับโอ้มีบูโน่มาครับแต่ว่ามานาเราหมดแล้วครับ ทำได้แค่กระโดดไปกระทืบครับโอ้โหกระโดดไปไม่ถึงอีกครับ บูโน่สไลด์นะครับกระโดดไปถึงแต่ว่าบูโน่เนี่ยสไลด์ออกไปครับ ต้องถอยเข้าป้อมแล้วครับเพราะว่าเลือดเหลือน้อยครับเข้ามา regen ก่อนครับ อย่างที่บอกครับเราเล่นสายฟื้นฟูนะครับ item ชิ้นแรกเนี่ยเราจะออกเป็นโล่ก่อนนะครับ ต้องอัพ skill หนึ่งนำนะครับเพื่อที่จะให้โซ่ยาวนะครับจะได้ดึงศัตรูเข้ามาง่ายๆครับ อยู่ในป้อมเลยครับ โอ้เจอล้อมแล้วครับ เหมือนศัตรูอยู่ในนี้ครับ มีไหมไม่มีครับ ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นโล่นะครับเพื่อลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ บาร์มอนเราเข้าไปปั่นแล้วครับโอ้โหลูบี้นี่รวบเราเข้าไปครับเจอ ulti ครับโอ้โดนโดนหลายขนาดเลยครับต้องวิ่งถอยกันครับเราวิ่งเร็วอยู่แล้วกระชากกลับมาครับ ตบครับเรียบร้อยแน่นอนครับทุบใส่เข้าไปครับบาร์มอนได้ฆ่ามาครับ นี่ครับกระชากมาให้เพื่อนฆ่านะครับ สังเกตได้เลยครับดูกดดูตรงนี้ครับฟังโก้เนี่ยเลือด regen ไวมากครับขึ้นทีละสามสิบ สามสิบเลยครับ กด regen ก่อนครับออกอันนี้มาอันนึงก่อนก็ได้นะครับนี่ จะได้ regen เลือดนะครับยี่สิบนะครับ อย่างที่บอกครับส่วนตัวเนี่ยฟังโก้ regen เลือดไวอยู่แล้วครับออกของพวกนี้มาช่วยนะครับจะยิ่ง regen เลือดไวเข้าไปเยอะมากเลยครับเดี๋ยวดูหลอดเลือดนะครับขึ้นกันรัวๆเลยครับ กระชากมาครับติดครับเรียบร้อยครับ ตบ ulti ไว้ครับบามอนเนี่ยทุบบามอนต้องตบ ulti แล้วครับ ได้มาหนึ่ง kill เจอรูบี้รวบครับถอยก่อนครับไม่ไหวครับเจ็บครับ mana เราใกล้หมดแล้วครับ ถอยหลังก่อนครับบามอนนี่เข้าไปปั่นนะครับเจอป้อมนะครับ เราก็หาทางกระชากรูบี้มาครับรูบี้เขาก็เดินโยกหลอกเราเหมือนกันครับ ว่ารูบี้นี่โดนไปหลายรอบแล้วครับ กระชากครับซึบเรียบร้อยครับแต่ไม่มีไม่มี mana ulti ครับ โอ้โดนโดนรวบกลับไปครับกระโดดถอยหลังออกมาได้ครับ regen ก่อนครับ regen ก่อนครับโอบามอนนี่เจอ ulti ไซคอบนะครับ แอบครับแอบครับ ไม่โดนนะครับ จะกระชากรูบี้เข้ามากินในป่าครับบามอนเข้าไปปั่นครับเหมือนโดน skill ไซคอบกับรูบี้ครับเจ็บแน่นอนครับกระชากมาครับรูบี้ไม่มี mana ulti แล้ว ทำไมทำอย่างนั้นล่ะบามอนตายเลยครับ ถอยแล้วครับนี่ครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 กลับบ้าน regen mana ก่อนดีกว่าครับ ไม่มีอะไรจะช่วยบามอนนะครับ ตอนนี้เราก็มีลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการกระชากของเราเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าจุดแปด วินะครับวิ่งขึ้นไปใหม่ครับ มอสครับมาด้านหลังนะครับ เล่นกับไซคอบนะครับเล่นกับรูบี้นะครับน่าจะเจ็บอยู่ครับเราวิ่งไปกระชากมาครับไม่ถึงครับนิดเดียวเองครับ เกือบได้ไซคอบมากินแล้วครับ ไซคอบ regen นะครับแล้วก็ปล่อย skill ใส่เราอยู่หลังป้อมรัวๆเลยครับ อ้าวเรียบร้อยครับกระชากเลยครับ สร้าง damage ด้วยครับ ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับวิ่งไปเลนกลางเลยครับเลนกลางเนี่ยเฟย่าวิ่งหนีบูโน่กับนาตาเลียอยู่ครับ โอ้เราเห็นลูนอยู่นะครับแต่ว่าต้องวิ่งไปช่วยก่อนครับ มีนาตาเลียครับนาตาเลียครับเห็นแวบๆครับนาตาเลียครับ ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรจะบวกกันแล้วไงครับ กระชากมาครับ ตบไว้ครับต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 บ นี่ครับล็อกศัตรูไว้ให้เพื่อนฆ่านะครับ ลูบี้มาตรงกลางครับเราวิ่งไปเลยนะครับ ย่องย่องไปครับไอ้อ้วนครับ ไซคอบวิ่งขึ้นไปข้างบนครับตามไซคอบไปดีกว่าครับ เกาะติดชีวิตไซคอบครับเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเราก็แอบในป่านะครับหาจังหวะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเดินหลุดมาครับน่าจะถึงไหมครับ <laughs> ไม่ถึงครับ เสียดายครับไม่ถึงครับ โอ้ไซคอบนี่ skill ใส่ มอสคราฟเรารัวๆเลยครับ แอบก่อนครับแอบก่อนครับหาครับ ดึง creep มาครับ <laughs> ไม่โดนอีกเอ้ามีเหยื่อครับ มีเหยื่อครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บครับโดน ulti ครับ กระชากมาครับใครก็ได้ครับนาน่าก็ได้ครับ กัดไว้ครับกัดไว้กระทืบไปทีนึงครับเฟย่าตีตายไปครับ ยืนแทงอยู่ครับกระชากใครมาก็ได้ครับนาตาเลียก็มาครับทุบเข้าไปครับ อยู่โดนลาช็อตหัวไปครับ นี่ครับ โอ้โหโดนรวบครับกระโดดถอยหลังกลับมาก่อนครับดึงคืนมาครับ รีบไปนิดนึงครับ นี่ครับเลือดของฟังโก้นะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปของเราเป็น Oracle นะครับเพื่อที่จะ ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับเพิ่ม regen เลือดให้กับตัวเราด้วยครับ ข้อดีของ Oracle เหรอครับทุกแปดวิเนี่ยถ้าเกิดเราเจอการโจมตี basic นะครับก็จะเพิ่มเลือดให้กับฟังโก้ครับ แอบในป่าครับ แอบในป่าเดี๋ยวต้องมาแน่นอนครับ ที่ไหนได้นาตาเลียมาก่อนขวนตูดยกทีมครับ <laughs> รอครับฝั่งตรงข้ามไม่ออกมาเหมือนกันครับ อย่างที่บอกครับลูบี้ครับ <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนเข้าไปกัดเลยครับโมโห โมโห วิ่งเข้าไปครับโอ้โหเจอเจอเจอ นี่เนี่ย นี่เนี่ยกระชากมาครับ โอ้หลายตีนครับต้องถอยแล้วครับเจ็บครับเจ็บครับเพื่อนลงไปไล่ฆ่าอยู่ด้านล่างครับไม่ได้มองครับ นอนเป็นศพขึ้นอืดเลยครับเฟย่ากระโดดใส่นะครับยูโดลาผ่าครับ บามอนนี่เข้าไปปั่นกันอยู่ในป้อมเจอตีไซคอบเจอป้อมยิงตายครับยูโดลาเอาคืนมาได้ในการผ่าหัวเข้าไปครับ ล้อเกิดครับอีกนิดนึงครับ เราจะได้ Oracle แล้วครับ อีกห้าวิครับ
An ally has slain the turtle.
ทีมเราตีเต่าได้มาครับเราก็จะได้ Oracle ไวขึ้นนะครับ ใกล้ได้ Oracle แล้วครับถ้าเกิดเราได้ Oracle มาเนี่ย เราก็จะลด cooldown ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับตอนนี้ลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังโก้เนี่ยใช้ skill หนึ่งได้ทุก เจ็ดจุดสี่ วิเลยนะครับ นี่ครับ หกจุดเก้า วิครับ มีคนตายครับมีคนตายครับ ดึงมาแล้วก็กัดครับ ตรงกลางครับมาสองมาสามเลยครับ ข้างบนนี่มีนาน่ามีบูโน่ ดักถูกทางนะครับแต่โซ่เนี่ยไปไม่ถึงครับโซ่สั้นนะครับบามอนครับบามอนบามอนไล่มาโอ้โหกระโดดหลบอีกครับ
An enemy has been slain.
มอสครับมอสครับนี่มอสครับนี่จะเอาให้ได้เลยครับโอ้โหเจอเจอ เจอตีนแมวถีบเข้าไปครับ กระโดดเข้าไปครับดึงมาครับกระชากมาแล้วก็กัดกัดกัดไว้ครับ
Has been slain.
หวดไว้ให้เพื่อนตีนะครับ
Your team destroyed a
ดึงไว้ครับไม่ถึงอีกครับ เอ๊ะทำไมโซ่มันสั้นจังนะ <laughs> ดึงไม่โดนก็โทษโซ่สั้นนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเราจะเป็นเกราะกำแพงหานนะครับเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ นี่ครับกระชากครับกระชากครับ เอา rune ครับเราจะได้เห็นนะครับว่าลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้ฟังโก้เนี่ย ดึงได้ทุกกี่วินาทีนะครับตรงกลางบวกกันแล้วครับมอสครับนัดฆ่านาตาเลียไปครับดูดิ ฆ่า creep อย่างทรมานครับ นี่ creep ตัวเดียวนะครับ
Has been slain. Double kill.
วิ่งขึ้นไปครับด้านบนนี่ double kill ไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือสองตัวเองครับ เอาลูบี้ครับนาน่าครับ ulti ไว้ครับ ulti ulti ลูบี้ไว้ให้ทีมตีครับกระชากนาน่ามาครับติดด้วยครับเรียบร้อยครับนาน่ากลางดงตีแน่นอนครับ เอ็ดแล้วครับ ตีป้อมเลยครับมีนาตาเลียกำลังเกิดมาครับ
Your team destroyed a turret.
กระชากมาครับ <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว เอ๊ะมันยังไงวะ <laughs> ใส่ขอบมาแล้วครับเราเนี่ยต้องวิ่งไปข้างหน้าครับกระชากมาครับใครก็ได้ครับ ดึงแล้วไม่ค่อยอยากจะโดนเลยครับ แน่ดูดิ <laughs> จะดึงจะดึงก็สไลด์หนีนะครับ ไม่เป็นไรครับวิ่งวนไปเรื่อยครับ สักวันต้องเป็นของเราเขาบอกงั้น วิ่งวนวิ่งวนไปครับด้านบนเนี่ยวิ่งไล่กันอยู่ครับยูโดลานาตาเลียครับ
Mega kill!
โอ้ กัดไว้ก่อนเลยครับโอ้โหเจอนาน่าครับ
Slain.
กระชากมาครับใครก็ได้ครับไม่โดนเยอะ อันติไว้เลยครับโอ้ติดติดไอ้นี่ครับ กระชากมาครับ ทุบเข้าไปครับ
Slain. Ace. Your team destroyed a turret.
เราได้เกาะกำแพงหาแล้วนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับทีม สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเกาะกำแพงหาของเราครับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นกษัตริย์กระหายเลือดนะครับ ดูเลือดฟังโก้ regen นะครับในวิ่งขึ้นอย่างกระจรวดเลยครับเนี่ย ทีละ สามสิบ สี่สิบ เลยครับ การ regen เลือดการฟื้นตัวตัวของเลือดเนี่ยไวมากครับกระชากนาตาเลียมาครับเอ้าทำไมไปโดน creep เราจะกระชากนาตาเลียเว้ย
Turret.
ulti ulti กระชากมาครับเอ๊ะทำไมไม่โดนเลยวะ <laughs> โดนหนีก่อน ตายแล้ว
You have been slain.
ล้อเกิดครับ
An ally has slain the turtle.
รออีกแปดวินะครับ
An ally has slain Lord.
ทีมเราเนี่ยเข้าไปฆ่าหลอดนะครับกระชากมาครับติดครับลูบี้ครับ กด ulti กด ulti ไว้ให้ครับโอ้ย นี่ครับเลือดเราเยอะครับเราก็เดิน เดินถลาเล่นลมไปเลยครับ กระชากไม่โดนอีกแล้ว ยูโดลาเข้าไปอยู่ข้างหน้ายูโดลาเหมือนจะเจ็บครับกระชากมาเลยโอ้เจอเสกเจอ ulti กระชากมาใครก็ได้ creep เหรอไม่เอา skill สองเราวิ่งหนีก่อนครับเหมือนจะเจ็บครับโอ้ยวิ่ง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 ครับเราวิ่งไวอยู่แล้วครับ เขาบอกว่าอัตราการหนีของฟังโก้นี่เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มอสคาร์ฟนะครับ เก็บนาตาเลียมาได้อีกตัวหนึ่งครับ สไลด์ไปไหนเล่ามานี่
Monster kill.
โอ้โดน ulti นาน่าครับ ตัวลอยเชียร์ กระชากมาครับบูโน่ ลอยตามโซ่มาแล้วครับ
Victory!
Victory นะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ